ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โห ที่ดินนะฮะคนจีนมาสร้างทุนจีนมาสร้าง นะครับถมเท่าหลังคาเลยท่านผู้ชมเออ นะ โอ้นี่ไง เออ นะทุนจีนโอ้โห สร้างได้ยังไงปรากฏว่าโดนระงับแล้วนะ ทางเทศบาลก็ไประงับแล้ว นะบอกมีใบอนุญาตหรือเปล่า อนุญาตให้สร้างมาได้ยังไง เออแล้วก็สร้างมาตั้งนาน เพิ่งจะมาเป็นข่าวแล้วเพิ่งจะไประงับเขาว่าตัวเอ้ย นะครับเทศบาลก็นะเขาไม่ได้สร้างวันเดียวที่ไหนล่ะ เออ นะตอนเขาสร้างนี่ไม่เห็นเหรอ <laughs> นะตอนเขาสร้างตอนเขาเอาดินมาถมนั่นน่ะไม่เห็นเหรอแล้วเทศบาลปล่อยให้มีรถวิ่งเอาดินมาถมได้ยังไง เขาต้องไปขออนุญาตก่อนไม่ใช่เหรอเวลาเขาแบบว่าจะขนดินน่ะ เออ ปกติขนดินมาสร้างบ้านมาถมที่เนี่ยมันจะต้องไปขออนุญาตบอกว่าเออเราจะใช้เส้นทางนี้เส้นทางนี้เราต้องไปขออนุญาตก่อนไม่ใช่เหรอ เออ นะแล้วถมกันกี่คันรถวะนะ ไม่ใช่น้อยๆนั่นนะ ถมกันจนมิดหลังคาบ้านขนาดนั้นนะ เออแล้วมันต้องสร้างกำแพงกันดินก่อนนะ เออ แล้วมันจะไปสร้างกันยังไงวะเนี่ยกำแพงกันดินอะนะ โอ้โห เนี่ยครับ เออทุนจีนนะเห็นบอกจะเขาเขาจะมาสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แล้วเรามาสร้างข้างบ้านที่พักอาศัยได้เหรอ เออ นะ มันมาสร้างงี้ได้ด้วยเหรอสร้างข้างบ้านที่พักอาศัยเนี่ย นะ เออ นะครับ สร้างไม่ได้โรงงานมันต้องสร้างห่างที่ชุมชน นะ เออมันต้องสร้างห่างที่ชุมชนมันต้องมีระยะมีเขตสีเขียวเขตสีเขตที่พักอาศัยอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ประเทศไทยมันเป็นถ้าอย่างเงี้ยนะครับเออเขาเรียกว่าประเทศวัวหายล้อมคอก นะ ประเทศเขาเรียกว่าประเทศไม่เป็นข่าวงานไม่เดิน นี่ถ้าไม่เป็นข่าวก็งานไม่เดินหรอกครับ ถ้าประชาชนไม่เรียกร้อง ประชาชนไม่ออกมาร้องเรียนไม่ออกอะไร ก็สร้างกันตะพึดตะพือ เทศบงเทศบาลอะไรก็ เออ จริงๆอะเทศบาลปล่อยเขาสร้างได้ยังไง ใช่ไหมไปอยู่ไหนมานะครับโอ้หลับหูหลับตาอยู่หรือไงไม่ทราบ นะโอ้โห สร้างกันแบบโอ้โห อย่างกับกำแพงไททัน สูงเบ้อเร่อเบ้อร่า นะฮะเออ นี่ถ้าเป็นหลังบ้านแอดมินนี่ไม่ได้เลยนะครับ เออ สร้างกำแพงสูงใหญ่โตขนาดนี้ ไปร้องเรียนตั้งแต่มาถมที่แล้วแหละนะไม่ปล่อยให้มันสร้างหรอก เออ นะถ่ายคลิปประจานแล้วนะ เออ ประเทศเรามันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ถ้ามันถ้ามันไม่เป็นข่าว ก็ก็มันจะไม่มีงานเดิน มันต้องให้เป็นข่าวเป็นข่าวก่อน นะ งานมันถึงจะเดิน นะครับ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ